ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีตุลประจำเดือนมกราคม 2567 ประเดิมเดือนแรกของปีใหม่นะครับปี 2567 นะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ในเรื่องงานธุรกิจถือว่าราบรื่นดีนะครับ ถือว่าปกติดีครับมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับการเงินเรื่องมีรายได้มีผลประโยชน์มีเงินเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนเรื่องที่ดีที่สุดคือเรื่องความรักนะครับความรักดีที่สุดครับในเดือนมกราคมนี้ครับเด่นที่สุดเลยครับนะงานเงินความรักนี่ความรักเด่นที่สุดนะครับนะ คนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วก็ความรักราบรื่นดีนะครับนะส่วนคนเป็นโสด ก็หมายถึงโสดสนิทนะก็อาจจะมีเพศตรงข้ามมาสานสัมพันธ์นะครับนะ ส่วนคนที่คบหาดูใจกันมานานก็อาจจะมีจัดงานพิธีแต่งงานอะไรก็ได้นะครับนะ แต่ก่อนที่จะไปทายรายละเอียดของเดือนมกราคมนะครับนะ ขอทาย เหตุการณ์ในเดือนธันวาคมก่อนนะครับนะครับเดือนธันวาคมนี้ลัคนาราศีตุลผมยังไม่ได้ทายนะครับนะวันนี้วันที่ผมบันทึกเทป บันทึกวิดีโอนะวันที่19นะครับวันอังคารที่19นะครับเวลาตอนนี้ก็5ทุ่มแล้วนะครับนะ5ทุ่ม5นาทีนะครับนะแล้วก็บันทึกเสร็จก็จะ ตัดต่อก็สักหน่อยหนึ่งแล้วก็อัปโหลดเลยนะครับนะก็จะกลายเป็นว่า เป็นวันที่20ไปนะแต่จริงๆคือวันที่19นะเพราะตอนนี้มัน5ทุ่มแล้วนะครับนะครับ ผมจะเอาคร่าวๆนะเพราะว่าวันนี้มันอีก10วันนะอีก11วันมันก็จะ สิ้นปีแล้วนะครับนะครับ อันนี้ต้นเดือนนะลัคนาราศีตุลนะครับต้นเดือนเนี่ย ดาวเกตกับดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ราศี พฤษภนะครับภพมรณะทั้งเดือนนะครับนะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยกลุ่มลัคนาท่านตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว มาจนถึงวันที่26ธันวาเนี่ยดาวศุกร์ถึงจะเข้าเอาง่ายๆเดือนธันวาเนี่ยดาวศุกร์ อยู่เกือบทั้งเดือนกลุ่มลัคนาท่านเกือบทั้งเดือนนะครับแล้วก็ภพการเงินเนี่ย ในช่วง1ถึง15ธันวาเนี่ยมันมีดาวมากองอยู่ชุมนุมอยู่ที่ภพการเงินเยอะ สั้นๆเลยนะครับนะ เดือนธันวาคมนี้นะครับนะท่านจะมีปัญหาอุปสรรค เรื่อง บิดามารดาท่าน เรื่องลูกนะครับเช่นลูกเจ็บป่วยลูกเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะ เรื่องลูกลูกน้องบริวารลูกจ้างนะคนที่มีลูกจ้างมีพนักงานนะก็มีปัญหานะครับคนที่มีกิ๊กก็มีปัญหานะครับนะ กิ๊กเจ็บป่วยกิ๊กงอแงอะไรก็ว่าไปนะครับนะครับ หรือมีปัญหากับกิ๊กท่านนะครับนะครับ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเป็นข้าราชการเนี่ยก็มีปัญหากับ อาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานนะ มีปัญหากับเดือดร้อนกับเรื่องหัวหน้างานนะครับกับนายจ้างนะครับนะหัวหน้างานดีๆบางคนก็ลาออกไปเสียนะย้ายไปที่อื่นอย่างนี้นะครับ มีปัญหากับนายจ้างนะครับนะครับ ทีนี้ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะอันนี้เป็นทีเด็ดก็ว่าได้นะ ดาวศุกร์กุมลัคนาเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยคนลัคนาราศีตุลนะครับ จะมาสนใจตัวเองมารักตัวเองมาห่วงตัวเองมาสนใจตัวเองจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไปห่วงคนอื่นนะไปห่วงคนอื่น ไปสนใจคนอื่นแต่ว่าเดือนนี้จะมารักตัวเองจะมาสนใจจะมาพิจารณาตัวเองแล้วนะครับนะครับ เอาเป็นเรื่องดีนะครับนะเป็นเรื่องถือเป็นเรื่องดีนะครับศุกร์กุมลัคนานะครับท่านก็จะมีความมั่นใจขึ้นนะไอตอนที่ก่อนหน้าที่มันจะมาเข้าดาวศุกร์อยู่ เป็นนิดราศีกันเนี่ยโอ้โหท่านอิหลกปกเปียกเลยนะครับนะแต่ตรงนี้ธันวาเนี่ยดีแล้วนะครับนะมีพฤหัสนี่มาเล็งนะครับพฤหัสก็ส่งกระแสถึงแม้จะถอยหลังก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ท่านก็จะดูมีความมั่นใจมีความมั่นคงมีอะไรดีขึ้นนะครับนะดีขึ้นทีนี้การเงินเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยมีอังคารไปเล็งมฤตยูเล็งเกตตรงนี้ มันก็จะมีเรื่องเหนื่อยหน่ายนะเหนื่อยหน่ายเรื่องเงินนะมีเงินเข้ามาแต่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องเงินนะ พุธมาอยู่ตรงนี้พุธวินาศหรือบางทีก็จะเป็นเงินลับๆอย่างนี้นะครับ ได้เงินออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะครับนะแบบนี้ได้หมดเลย ทีนี้กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับอันนี้มันต้นเดือนนะต้นเดือนนะครับนะต้นเดือน คือเอาง่ายๆนะคนลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีปัญหาอึดอัดคับอกคับใจนะครับนะ ในเรื่องลูกเรื่องพ่อแม่เรื่อง ญาติผู้ใหญ่เรื่องหัวหน้างานนะครับนะเรื่องลูกค้าถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ เรื่องลูกค้านะครับนะลูกค้าหดหายนะครับนะครับ ทีนี้ นะครับ กลางเดือนเป็นต้นไปนะตั้งแต่16ธันวาคมถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์ กับดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในภพ สัตชะมาถึงราศีธนูนะครับนะ มันก็มีเกณฑ์ที่ว่า ขัดแย้ง นะขัดแย้งและมีปัญหากับเพื่อนหรือกับพี่น้องที่เกิดตามกันมาของท่านด้วยเรื่องการเงินด้วยการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับนะครับออกแนวนี้ครับ นะและการเงินเนี่ยจริงๆการเงินทั้งเดือนเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่นะแต่ว่าบางเงินบางอย่างก็ต้องทำแบบลับๆไม่เปิดเผยอย่างนี้นะออกแนวนี้ครับหรือบางคนก็ได้งานออนไลน์ได้เงินจากออนไลน์ค้าขายออนไลน์ก็ได้นะครับนะครับอ่ะ พอแล้วครับนะทีนี้ก็ คร่าวๆนะคร่าวๆนะครับ สรุปสั้นๆเนี่ยคนลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่หรอกเหนื่อยนะครับนะเดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวเรื่องลูกโอ้ยหลายอย่างเลยพ่อแม่อีกนะครับญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อีกนะครับ ทีนี้เดือนมกราคมนะ เดือนมกราคมเนี่ยผมก็มีทีเด็ดเช่นกันเอาบอกเลยก็ได้นะครับนะบอกเลยก็ได้ คนลัคนาราศีตุลท่านใดนะครับนะที่ ดาวศุกร์นะดาวศุกร์ก็คือเลข6นะครับดาวศุกร์เลข6ในพื้นดวงนะในพื้นดวงกำเนิดท่านนะ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับนะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับนะ มันจะมีปัญหาครับมีปัญหาที่ท้องน้อยของท่านนะครับนะมีปัญหาที่ท้องน้อยของท่านทำไมถึงมีที่ท้องน้อยล่ะครับเพราะ ขณะนี้นะครับจริงๆไม่ใช่ขณะนี้เราตั้งแต่วันที่1มีนาคมปีนี้ปี66เนี่ย ที่ผ่านมานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์พ.ศ. 2569นะครับนะเบ็ดเสร็จก็คือเกือบ3ปีนะครับนะเกือบ3ปีเพราะดาวเสาร์มันอยู่ตรงนี้นะเอาทำไมเกือบ3ปีล่ะ เพราะดาวเสาร์มันอยู่2ปีครึ่งไม่ใช่หรือครับถูกต้องครับนะแต่ว่าในช่วงเดือน พฤษภาคมพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ดาวเสาร์มันโคจรไปอยู่ที่มันเดินหน้านะเดินหน้าไปอยู่ที่ราศีมีนนะครับนะแต่สุดท้ายก็เดินถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมเล็งดาวศุกร์เดิมของท่านอยู่ดีนะครับนะ มันจะส่งผลเสียนะครับต่อ ท้องน้อยนะท้องน้อยของท่านนะครับนะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ เวลาท่านมีประจำเดือนนะท่านจะเจ็บปวดท้องน้อยนะครับนะครับ อันนี้หมายถึงว่าคนที่มีลัคมีดาวศุกร์เดิมนะพื้นดวงเดิมมีดาวศุกร์อยู่ที่ราศีสิงห์นะจะมีโอกาสเป็นมากครับนะแล้วมันจะสร้างปัญหาให้ท่านนะครับนะก็ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปคับแค้นใจหรอกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นคนอื่นไม่เป็นเนี่ยทำไมเมื่อก่อนมันไม่เป็นนะทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยาวนานไม่หายสักทีอย่างนี้นะ เป็นอยู่งั้นแหละนะเป็นบ่อยอย่างนี้หรือคนที่เป็นผู้ชายก็ได้ที่เล่นกีฬาเงี้ยมันก็จะบาดเจ็บท้องน้อยนะครับ ในการทำงานการเล่นกีฬากิจกรรมอะไรพวกนี้นะ มีโอกาสบาดเจ็บที่ท้องน้อยนะครับนะครับสำหรับคนที่มีดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมอยู่ ราศีสิงห์นะครับนะเพราะดาวเสาร์ จรนะดาวเสาร์จรตรงนี้มันอยู่เกือบ3ปีครับเล็งมาที่ดาวศุกร์เดิมของท่านนะครับนะอ่ะทีนี้มาเรื่อง การงานบ้างนะครับนะ การงานของคนลัคนาราศีตุลในเดือน มกราคม เดือนแรกของปีนี้นะครับ ก็ราบรื่นดีนะครับไม่มีเรื่องดีหรือ เรื่องร้ายที่ชัดเจนนะครับนะก็คือมันราบรื่นดีนะครับนะไอ้ผมจะมาทายสั้นๆอย่างนี้มันก็ดูกระไรอยู่ข้ามไปทายเรื่องเงินก็ดูกระไรอยู่นะครับนะ มันก็ไม่ใช่วิสัยผมก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องโชว์กลืนอะไรสักหน่อยนะครับนะอ่ะพอจะหาแง่มุมมาทายเรื่องงานธุรกิจของท่านนะครับนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับนะครับ ถ้าจะเป็นเรื่องปัญหานะจริงๆมันก็มีเรื่องอึดอัดคับอกคับใจอยู่นะไอ้เรื่องไม่ใช่ว่าโล่งโปร่งโอ้ยราบรื่นดีไม่ใช่นะครับนะ งานธุรกิจของท่านเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องอึดอัดคับอกคับใจบางสิ่งบางอย่างนะครับนะหรือท่านไม่บอกให้ใครรู้นะครับนะแต่ท่านรู้อยู่ในใจคนเดียวนะครับนะเรื่องอะไรล่ะครับนะ คือปัญหาอุปสรรคนะครับนะ ในเรื่องของเงินทุนครับนะเงินทุนที่ท่านจะเอามาใช้จ่ายหมุนเวียนในธุรกิจการงานของท่านนะครับไม่รู้ละ ลงทุนหรือใช้จ่ายแล้วสารพัดสารเพของท่านนะ หากท่านบริหารจัดการเรื่องนี้ไม่ดีพอนะครับนะมันจะทำให้ผล งานธุรกิจของท่านเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ท่านตั้งเป้าไว้ก็ได้นะครับนะ แต่หากท่านบริหารจัดการดีนะครับนะจัดการดีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับนะ ทีนี้พอแล้วนะ ครับพอแล้ว ทีนี้ คนที่เป็นพนักงานลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับนะดวงดาวเดินแบบนี้นะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับนะราศีตุลมกราคม67นะครับ จะทายยังไงครับมันก็ราบรื่นดีครับนะ ไม่มีอะไรดีที่มันชัดเจนไม่มีอะไรเสียที่มันชัดเจนนะ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน นายจ้างเฒ่าแก่ก็สนับสนุนรักใคร่ท่านดีนะครับนะแต่มันจะมีระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนะครับ ระวังขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะครับนะกับเพื่อนฝูงกับผู้ร่วมงานนั่นแหละนะในเรื่องพูดจาไม่เข้าหูกันหรือ ชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยเพราะอาทิตย์มันเป็นดาวโดดเด่นไง ชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยอยากเด่นนะอยากดัง นะครับนะกว่าเพื่อนเนี่ยมันก็จะขบเหลี่ยมกันนะครับนะระวังนิดหนึ่งนะครับจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะครับเพราะไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินนะครับนะ เห็นเขาพูดกันนะครับนะครับ ทีนี้ข้ามไปในเรื่องทายต่อนะเรื่องการเงินบ้างนะครับการเงินในเดือน มันก็มีเรื่องให้ทายเยอะนะ การเงินมีเรื่องให้ทายเยอะนะครับหนึ่ง ลัคนาราศีตุลเนี่ยมันมีดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ในภพการเงินนะครับนะ และดาวการเงินคือดาวอังคารมาอยู่ในภพสัจชะนะครับอยู่ที่ตรงนี้แล้วดาว สัจชะราศี ธนูเนี่ยดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัส ไปได้ราชาโชคในตำแหน่งดีนะภพเรือนที่ดีด้วยอยู่ใน ภพอะไรเนี่ย ปัตตนิก็คือคู่ครองเพศตรงข้ามหุ้นส่วนนะครับการทำสัญญานะครับนะแล้วมีคำทำนายที่เด็ดครับนะครับนะ การเงินเดือนนี้เอาง่ายๆดาวประจำตัวท่านเนี่ยไปอยู่ภพการเงินนะครับนะภพการเงินเนี่ย ดาวศุกร์ตรงนี้มาอยู่ตั้งแต่วันที่26ธันวาปลายเดือนแล้วนะครับนะแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปจนถึง วันที่20มกรานะเนี่ยอยู่ถึงก็อยู่เกือบทั้งเดือนนั่นแหละนะเกือบทั้งเดือนนั่นแหละ ดาวประจำตัวมาอยู่ในภพการเงินท่านก็จะมาให้ความสำคัญมามุ่งเน้นมาโฟกัส นะครับนะ พุ่งเป้าไปที่การหาเงิน นะการแสวงหาเงินการลงทุนการหาหลักทรัพย์นะครับนะเป็นเรื่องดีนะครับนะเป็นเรื่องดีนะครับ ท่านจะให้ความสำคัญมุ่งเน้นเรื่องการหารายได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ช่วงวันที่1ถึง9นะครับนะมกราคมนะครับนะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับศุกร์อยู่ร่วมกับพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้9วันถึงเกือบ10วันนั่นแหละนะครับนะครับ อยู่ร่วมกันเนี่ย10 วันนะครับนะอยู่ร่วมกัน10 วันเนี่ยโดยที่ดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธนะครับและดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ราศีธนูนะครับนะ การหาเงินการลงทุนอาจจะมีการที่เรียกอะไรล่ะ มีกิจกรรมการเงินทั้งในทางลับนะหาเงินแบบลับๆไม่เปิดเผยนะ หรืออาจจะหาเงินแบบค้าขายออนไลน์ก็ได้นะบางคนก็มีรายได้จากออนไลน์ค้าขายออนไลน์ก็ได้ได้เงินจากออนไลน์นะครับนะเพราะว่าศุกร์มันเล็งกับมฤตยูที่ภพมรณะราศีพฤษภนะครับนะ มันจึงการเงินของท่านนะมันถึงมีกิจกรรมการเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบปกติและแบบ กิจกรรมแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยนะครับนะมีหลายรูปแบบนะกิจกรรมการเงินในเดือนนี้นะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการเงินที่ว่ามีเขาเรียกว่ามีอเจนดามีวาระนะเช่นอะไรล่ะ บางคนก็หาเงินเพื่อลูกอย่างนี้นะหาเงินเพื่อลูกอย่างนี้นะมีเป้าหมายหาลงไว้ลูกอ่ะ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับนะหรือนะครับบางคนก็หาเงินเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกน้องบริวารอย่างนี้นะเพราะบางคนเป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียเป็นเจ้าแม่อะไรอย่างนี้นะเป็นนักเลงมีลูกน้องก็ต้องหาเงินนะมันจะหาเงินแบบขาวๆเทาๆแล้วก็ไม่รู้แหละนะครับนะเพื่อเอามาใช้จ่ายในการที่ คือมีลูกน้องบริวารมันก็คือมีอำนาจบารมีไงอยากมีอำนาจบารมีมันก็ต้อง ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะครับนะถ้าไม่ให้เงินใครมันเป็นลูกน้องนะครับนะครับ เขาเรียกว่าหาเงินเพื่อ เป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกน้องเพื่อมีลูกน้องมีบารมีไง หรือนะครับบางคนก็หาเงินเป็นค่าใช้จ่ายของกิ๊กนะครับนะเห็นไหมบางอาชีพนะเห็นไหมโอ้โหขยันเหลือเกินนะ โอ้โหขยันเหลือเกินไอ้เรื่อง หาเงินพิเศษเนี่ยนะ บางคนก็แซวโอ้ยมันหาเงินให้กิ๊กนะเอาไปใช้จ่ายกิ๊กนี่ นะ ขอเหน็บแนมสักหน่อยเถอะนะ อยากจะเหน็บแนมนานแล้วนะครับ <laughs> ขอสักหน่อยวันนี้นะครับ เนี่ยผมอ่านดวงดาวแบบนี้นะครับนะ แล้วก็กรณีที่ดาวอังคารร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับนะในราศีธนูเนี่ยก็จะมีผลในด้านที่ ท่านเนี่ยมีการเดินทางนะครับมีการเจรจานะครับมีการเจรจา นะในเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์นะครับนะกับเพื่อนหรือกับพี่น้องของท่านนะครับนะ และการเจรจาช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จนะครับนะอาจจะติดขัดมีปัญหานะครับนะ เนื่องจากว่าความเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับนะ หรือบางท่านนะก็อาจจะมีการทำสัญญานะครับมีการทำสัญญาการเงินต่อกันนะครับนะเช่นมีการกู้ยืมเงินอย่างนี้นะ หรือว่ามีความอะไรนะทำสัญญาเนี่ยสำเร็จไหมสำเร็จนะครับนะทำสัญญาสำเร็จนะมีการกู้ยืมเงินมีการทำสัญญาสำเร็จเลยนะครับใครอยากจะกู้เงินยืมเงินนี่สำเร็จเลย และ จะได้รับการช่วยเหลือจากบิดามารดาหรือจากญาติผู้ใหญ่นะครับที่ท่านเคารพนับถือหมายถึงว่าสรุปนะ ใครที่ต้องการจะยืมเงินเนี่ยแน่นอนนะยืมเงินก็ต้องมีการทำสัญญาอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากพ่อแม่จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะครับ ราบรื่นดีนะครับนะแต่นั่นแหละครับนะ ยืมเงินก็ต้องมีภาระในการนำเงินต้นและดอกเบี้ยมาคืนเขานะครับนะครับก็พิจารณาเอานะครับนะเพราะว่าคนราศีตุลเนี่ยมันมีทั้งคนจนคนรวยนะครับนะครับ ทีนี้ความรักบ้างนะครับนะอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับนะ จุดเด่นของคนลัคนาราศีตุลในเดือนนี้เลยนะครับนะ คนโสดนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับที่ท่านจะเจอเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาสานสัมพันธ์นะอันนี้หมายถึงโสดสนิทนะโสดสนิทมันจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสานสัมพันธ์นะครับนะ แต่ว่าเพศตรงข้ามเนี่ยมีเกณฑ์ที่อายุมากสักหน่อยนะครับนะครับเพราะว่าดาวเกตดาว พฤหัสนี่มันเป็นดาว สูงอายุอ่ะนะดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะพฤหัสก็ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะสุขุมคัมภีรภาพเนี่ยอาจจะไม่หล่ออาจจะไม่เซ็กซี่นะอาจจะไม่เร้าใจนะครับสักหน่อยนะครับแต่เป็นคนดีนะเป็นคนดีนะครับนะ ส่วนคนที่คบหากันมานานนะครับอาจจะมีพิธีแต่งงานก็ได้นะครับ กรณีที่ปัจจุบันนี้ยังโสดสนิทนะคนที่โสดสนิทมันอาจจะมีพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะ แนะนำจัดหาเพศตรงข้ามนะมาให้ท่านก็ได้นะ แต่เป็นคนดีหมดนะเป็นคนดีหมดเลย และเพศตรงข้ามนะที่เดินเข้ามาในชีวิตเราช่วงนี้นะมีคุณภาพดีหมดนะท่านไม่ควรเลือกมากนะครับนะไม่ควรเลือกมากโอเคไปเลยนะครับนะ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับความรักราบรื่นดีไม่มีทะเลาะครับนะบางคนอาจจะแย้งเถียงเอ้ย ดาวอังคารดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่นี่ไม่ทะเลาะกันบ้านแตกเหรอไม่มีครับนะไม่มีนะครับ ท่านพิสูจน์ดูก็ได้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับนะ ความรักของคนราศีตุลในเดือนนี้ ราบรื่นดีนะครับนะครับส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าทุกคู่เลยมันเป็นดวงสาธารณะนะครับนะครับเพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ปีนี้ ที่ทายอยู่เนี่ยดาวพฤหัสเป็นกาลีจรอยู่ในภพ คู่ครองเนี่ยดาวเกตมา spark เนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่ผมทายก็ได้นะอาจจะ ทะเลาะกันอันนี้ก็ได้นะครับนะเพราะว่าพื้นดวงไม่เหมือนกันนะครับนะ หรือเผลอๆพื้นดวงมีดาวจันทร์ไปตั้งรับอยู่ตรงนี้นะครับพฤหัสเป็นกาลีนิจรด้วยพฤหัสทับดาว จันทร์คู่ศัตรูเดิมมันก็จะคำทำนายก็จะไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับนะเพราะว่าทายดวงสาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะครับคนเป็นล้านๆคนนะครับนะ เอาจำนวนประชากรไทยไปหาร12ราศีมันก็ได้5ล้าน6ล้านคนต่อ1ราศีนะครับนะครับมันจะทายให้ถูกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อ่ะต่อไปนะครับนะ งานเงินความรักทายไปแล้วนะครับนะทีนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องดวงดาวล้วนๆนะครับนะ ในเดือนนี้นะครับ ดาวเกต ย้ายมาร่วมกับดาวพฤหัสนะครับร่วมกับพฤหัสนะอยู่ที่ภพ ปัตตนินะ แล้วดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ที่เรือนพันนะครับดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ที่เรือนพันเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายมาอยู่เรือนพันธุเนี่ยวันที่15มกราคมนะครับดาวอาทิตย์ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำมุมฉากกับดาวพฤหัสกับเกตที่ตรงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับ พอแล้วมันมีดาวศุกร์ด้วยนะศุกร์ที่อยู่ราศีธนูนะครับ ศุกร์เนี่ยวันที่20นะครับศุกร์ก็จะไปเข้า ราศีธนูอีกนะครับราศีธนูนะ ศุกร์เข้าราศีธนูศุกร์คือตัวท่านครับตัวท่านก็จะมีการเดินทาง นัดหมายเจรจาติดต่อ นะครับเรื่องอะไรครับ ก็คือบางท่านนะครับนะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับอาจจะมีการเดินทางติดต่อเจรจานัดหมายแล้วเนี่ยมีการทำสัญญานะครับนะ มีการทำสัญญาสัญญาซื้อ สัญญาขายสัญญาเช่าก็ได้นะครับบางคนก็สัญญาซื้อบางคนสัญญาขายบางคนก็สัญญาเช่านะครับนะอะไรล่ะ ซื้อขายเช่าบ้านอาคารสำนักงานนะครับออฟฟิศที่ดินรถยนต์พาหนะทุกชนิดนะครับนะเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับในเดือนมกราคมเนี่ย และในเดือนนะครับนะเดือนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องบุตรบริวารลูกจ้างอะไรมันจะเบาบางลงครับนะหรือหมดไปก็ได้อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับนะเรื่องดีดาวย้ายเรื่องดีส่วนใหญ่ดีนะครับนะ ทีนี้ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งทีเด็ดนะครับ ยังไม่เคยทายมาก่อนนะคนลัคนาราศีตุลเนี่ย คนไหนที่พื้นดวงเนี่ยดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวท่านนะครับ ไปอยู่ที่สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับนะไอช่วง3ปีนี้ครับปี66 67 68เนี่ย3ปีนะครับนะท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อยนะครับนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านสุภาพสตรีเนี่ย มันจะมีการปวดท้องน้อยนะครับนะครับ ไม่ต้องไป ตกใจไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไป อะไรไม่ต้องไปหงุดหงิดนะเพราะมันเป็นดวงดาวนะครับนะครับ อ่ะต่อเลยนะ ดาวเกตกับดาว เกตกับพฤหัสนะครับที่อยู่ราศีเมษนะครับอยู่ทั้งเดือนนะครับนะชีวิตรักมีความสุขดีนะ แต่อาจผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะมาแจมอาจจะมาตักเตือนมาแนะนำ หรืออาจจะมาจุนจ้านก็ได้นะ มันทำให้ ไม่เป็นส่วนตัวอะไรก็ได้นะออกแนวนี้นะแต่ผู้ใหญ่เขาเป็นห่วงนั่นแหละนะครับตามภาษาผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนเรานะครับ หรือ เกตร่วมกับพฤหัสเนี่ยบางคนก็มีการเข้าหุ้นเข้าส่วนหรือเรียกอะไรล่ะ ทำอะไรเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยนะ ดีไหมดีครับนะใช้ได้ทีนี้ ดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับนะศุกร์ก็คือตัวท่านนะครับ พุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับเจ้าเรือนวินาศในช่วง 1-9 มกราเนี่ย ท่านอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดเหนื่อยใจนะรำคาญใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับการหาเงินเนี่ย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของบุตรนะครับบุตรบริวารลูกน้องเนี่ยนะครับนะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนี่ก็จะเหนื่อยใจนะครับกับจากการหาเงินไปค่าใช้จ่าย ให้แก่ลูกจ้างพนักงานของท่านนะครับนะส่วนคนที่มีกิ๊กเนี่ยก็จะ เครียดในการหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายของกิ๊กนะครับนะไม่รู้ว่าอยากมีเองนี่ว่านะกิ๊กนะครับนะก็ต้องเครียดนะช่วงนี้นะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับนะช่วงวันที่1ถึง15 เมษายน1ถึง15นะของต้นเดือนนะ อาทิตย์กับอังคารเนี่ยมันจะร่วมกัน1 ถึง 15นะครับอยู่ตรงนี้นะ ให้ระวังความขัดแย้งนะครับระวังความขัดแย้งกับพี่น้องของท่านนะครับพี่น้องที่เกิดตามกันมาของท่าน กับเพื่อนฝูงนะครับนะด้วยเรื่องการเงิน หรือการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะครับอันนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะไม่ใช่ว่า ดวงดาวโคจรไม่ดี มันก็ฉากันเลยนี่ไม่ใช่นะมันก็ต้อง อย่างนั้นเลยไปศึกษาโหราศาสตร์ทำไมล่ะครับนะครับก็ต้องหาวิธีแก้ไม่ดีนะจะแก้ไงท่านไป ปรับใช้เองนะผมก็ทำหน้าที่ทีนี้นะคือผมก็เป็นกับ โซน่าหรือเรดาร์ในเรือนะครับนะครับเฮ้ยอีก1 กิโลมันจะมี หินโสโครกตรงนั้นนะเนี่ยไอ้กัปตันเนี่ยจะหักเรือไปทางซ้ายทางขวาเป็นเรื่องของกัปตันเรือนะครับนะไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับนะ อย่างหน้าที่ผมคือว่า1 ถึง 15เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่ว่า ขัดแย้งทะเลาะวิวาท กับเพื่อนหรือกับพี่น้องที่เกิดตามมาควันด้วยเรื่องการเงินด้วยเรื่องของแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะครับนะพอจบแล้วครับนะคำทำนายนะครับ ช่องผมนี้นะครับท่านที่มาเนี่ย เป็นคำทำนายที่เป็นลัคนาที่ คำนวณจากเวลาเกิดนะครับท่านที่มาดูช่องผมนะช่วยไป เช็คไปทดสอบตรวจสอบลัคนาให้ถูกต้องนะครับนะครับ การทำนายแบบสาธารณะนะครับมันไม่ใช่เป็นการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงนะครับมันอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนะ ท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะครับ ผมรับดวงส่วนตัวการดวงส่วนตัวผมใช้ไพ่ยิปซีนะครับ 80% ส่วนใหญ่นะครับนะโดยใช้นี้ไปประกอบด้วยการดูดวงส่วนตัวอันนี้ยิปซีแม่นกว่าเยอะนะครับนะครับ แม่นกว่าเยอะ สนใจก็แอดไลน์มานะครับนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเป็นราศีเมษนะครับนะราศีเมษนะครับนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ